끝없는 어둠을 삼킨 듯이 부서진 기억의 조각들이 복잡한 마음이 비워지지.
Which is healthier, Coffee vs Matcha, and which buzzy beverage is actually better for you?
새빨간 입술처럼 선명한 너를 Let me tell you.
องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา FDA แนะนำปริมาณคาเฟอีนที่เหมาะสมต่อร่างกาย ต้องไม่เกิน 400 มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบเท่ากับแก้วขนาด 8 ออนซ์ แก้วช็อต ประมาณ 3 แก้ว โดยเอสเปรสโซ่ 1 ช็อตนั้นมีปริมาณคาเฟอีน 212 มิลลิกรัม หากคุณสั่งมัคคิอาโต้จะได้รับปริมาณคาเฟอีนมากกว่า และทำให้ร่างกายตื่นตัวมากขึ้น ยังไม่นับรวมอาหารที่มีคาเฟอีน เครื่องดื่มชูกำลัง และเครื่องดื่มให้พลังงานที่มีคาเฟอีนสูง อาจส่งผลให้ร่างกายได้รับปริมาณคาเฟอีนที่มากเกินไป ต่อมาเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมัทฉะนั้นไม่ทำให้คนเราติดคาเฟอีน มัทฉะเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นเดียวกับกาแฟ แต่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว มัทฉะนั้นมีคาเฟอีนต่ำกว่ากาแฟถึง 50% ต่อแก้ว เพราะกาแฟมีปริมาณคาเฟอีนอยู่ที่ 90-150 มิลลิกรัมต่อแก้ว อีกทั้งรูปแบบในการปล่อยคาเฟอีนของมัทฉะยังไม่ทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายหรือวิตกกังวล เพราะมีกรดอะมิโนแอลทีอานีน ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย ลดอาการปวดหัวไมเกรน สำหรับคนที่รักการออกกำลังกาย มัทฉะดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพมากกว่ากาแฟ และเครื่องดื่มให้พลังงานอื่น ๆ ที่มีปริมาณคาเฟอีนสูง จากกราฟนะคะ มัทฉะเนี่ยมีคาเฟอีนเช่นเดียวกับกาแฟ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่การปลดปล่อยคาเฟอีนของกาแฟนั้นเหมือนนั่งรถไฟเหาะ โดยที่คุณนั้นจะรู้สึกตื่นเต้น ใจเต้นแรง และกระปรี้กระเปร่าอย่างรวดเร็วภายใน 1-3 ชั่วโมง จากนั้นร่างกายจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวในที่สุด ขึ้นอยู่กับระบบเผาผลาญของแต่ละคนด้วย ในขณะที่การปลดปล่อยคาเฟอีนของมัทฉะนั้นจะให้พลังงานต่อเนื่องราวๆ 4-6 ชั่วโมง เปรียบเสมือนการเดินเล่นริมหาดที่ผ่อนคลายและสดชื่นรื่นรมย์กว่า Conclusion หรือว่าข้อสรุปนะคะ เคล็ดลับปรับสมดุลระหว่างการดื่มกาแฟและมัทฉะ ก็คือดื่มกาแฟไม่เกินวันละ 2 แก้ว หรือว่าไม่เกิน 400 มิลลิลิตร หากรู้สึกง่วงนอนหรือว่าเหนื่อยล้าเนี่ย แนะนำให้งีบหลับหรือพักสายตาสัก 10-15 นาที คุณอาจจะออกไปเดินเล่นแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อให้ช่วยร่างกายตื่นตัว สดชื่นและผ่อนคลายมากกว่า ต่อมานะคะก็คือหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มชูกำลังหรือเครื่องดื่มที่มีปริมาณคาเฟอีนสูงในขณะออกกำลังกาย และสุดท้ายนะคะ เปลี่ยนมาดื่มมัทฉะแทนการสั่งกาแฟแก้วโปรด เพื่อสุขภาพที่ดีและทำให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าค่ะ